เป็นความย่อแห่งพระไตรปิฎกเล่มสาม ว่าโดยวินัย ของภิกษุณี ถึงตอนตุ วัตตวรรคที่สี่ วรรคว่าโดยการนอนร่วมกัน สิกขาบทที่หนึ่ง ห้ามนอน บนบนเตียงเดียวกันสองรูป นางภิกษุณี สองรูปนอนร่วมกันบนเตียงเดียวกัน พวกมนุษย์พากันติเตียนว่าทำเหมือนคฤหัสถ์พระผู้มีพระภาคทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตีย์แก่นางภิกษุที่นอนบนเตียงเดียวกันสองรูป สิกขาบทที่สองห้ามใช้เครื่องปูลาดและผ้าห่มร่วมกันสองรูป นางภิกษุณีสองรูปนอนร่วมกันใช้เครื่องปูลาดและห่มผืนเดียวกัน พระผู้มีพระภาคจึง ทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีย์แก่นางภิกษุณีผู้ทำเช่นนั้น สิกขาบทที่สาม ห้ามแกล้งก่อความรำคาญแก่นางภิกษุณี มนุษย์ทั้งหลายพากันสรรเสริญ นางภัททา กาปิลานีภิกษุณี ด้วยประการต่างๆนางถุนละนันทาภิกษุณีริษยา จึงเดินจงกรมคือเดินกลับไปกลับมาบ้าง ยืนบ้างนั่งบ้างนอนบ้าง สอนธรรมบ้าง ใช้ให้สอน บ้าง ทำการท่องบนบ้างเบื้องหน้า นาง ภัททากะ กาปีลนีเพื่อก่อความรำคาญให้ พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับ อาบัติปาจิตตีย์ แก่นางภิกษุณีผู้แกล้งก่อความรำคาญแก่นางภิกษุณี สิกขาบทที่สี่ห้ามเพิกเฉยเมื่อศิษย์ไม่สบาย นางทุลนันทาภิกษุณี ไม่พยาบาลเองไม่ขวนขวาย เพื่อให้ผู้อื่นพยาบาล สหชีวินีคือนางภิกษุณีที่ ตนเป็น อุปชายะบวชให้ ผู้เป็นไข้เป็นที่ติเตียนพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตีย์แก่ภิกษุณีผู้ทำเช่นนั้น สิกขาบทที่ห้าห้ามฉุดคร่า นางภิกษุณีออกจากที่อยู่ นางทุลนันทาภิกษุณีให้ที่อยู่แก่ นางภัททา กาปิลานีภิกษุณีแล้ว ภายหลังมีจิตริษยาโกรธเคือง ฉุดคร่านางภัททา กาปิลานีจากที่อยู่เป็นที่ติเตียน พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีย์ แก่นางภิกษุณีผู้ให้ที่อยู่แก่นางภิกษุณีแล้วโกรธเคืองฉุดฆ่าเองหรือใช้ให้ฉุด ฆ่าออกไป สิกขาบทที่หกห้าม คลุกคลีกับ คฤหัสถ์บดีหรือ บุตรคฤหบดี นางจันทกาลีภิกษุณีคลุกคลีกับคฤหบดีบ้างบุตรคฤหบดีบ้างเป็นที่ติเตียน พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตี แก่นางภิกษุณีที่คลุกคลีกับคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดี เป็นอันนางภิกษุณีทั้งหลายตักเตือนแล้วไม่ฟัง ภิกษุณีสงฆ์สวดประกาศให้ละเลิกครบสามครั้ง แล้วก็ยังไม่ละเลิก สิกขาบทที่เจ็ด ห้ามเดินทาง เปลี่ยวตามลำพัง นาง ภิกษุณีเดินทางเปลี่ยว มีภัยเฉพาะหน้าภายในแว่นแคว้น โดยไม่ได้ไปกับหมู่เกวียน ถูกพวกนักเลงประทุษร้ายเป็นที่ติเตียน พระผู้มีพระภาค จึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีแก่นางภิกษุณีผู้เดินทางเช่นนั้น สิกขาบทที่แปด ห้ามเดินทางเช่นนั้นนอกแว่นแคว้น ความในสิกขาบทนี้ เหมือนกับสิกขาบทที่เจ็ดแต่ต่างแต่ห้ามคนเดินทางเช่นนั้นนอกแว่นแคว้น คือนอก รัฐะเช่นจากแคว้นกาสีไปสู่แคว้นมคธ สิกขาบทที่เก้าห้ามเดินทาง ภายในพรรษา นางภิกษุณีเดินทาง ภายในพรรษาเป็นที่ติเตียน พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติ ปาจิตตีแก่นางภิกษุณีผู้ทำเช่นนั้น สิกขาบทที่สิบ ห้ามอยู่ประจำ ที่เมื่อจำพรรษาแล้ว นางภิกษุณีอยู่จำพรรษาในกรุงราชคฤห์ ในฤดูหนาวในฤดูร้อน ในฤดูร้อนก็คงประจำอยู่ในที่นั้นเป็นที่ติเตียน พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีแก่นางภิกษุณีผู้จำพรรษาแล้วไม่หลีกไปสู่ที่จาริก แม้สิ้นระยะทาง ห้าถึงหกโยชน์